ลัคนาราศีธนูนะครับ ฟังให้ดีนะครับ ดาวอังคารและดาวศุกร์ย้ายวันนี้ สามสิบ มิถุนายน ย้ายไปอยู่ในเรือนที่เก้าเขาเรียกเรือนสุภะ นะครับ หมายถึงสิ่งที่ดีงาม ความสำเร็จ ความโชคดี นะครับ การเดินทางหรือต่างประเทศ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน และทั้งศุกร์ทั้งอังคารนั้นต่างก็ตรีโกณร่วมธาตุไฟกับชาวลัคนาราศีธนู นี่ยังไม่นับพฤหัสกับราหูนะครับ สรุปได้ว่าชะตาชีวิตของคุณจะมีความสำเร็จแล้วก็เจริญรุ่งเรืองขึ้น จะต้องเดินทาง การเงินการทองจะขยับดีขึ้น งานอะไรที่เคยดีลไว้ก่อนหน้านี้ แล้วมันไม่ได้อย่างใจก็จะแฮปปี้ จะมีความสำเร็จมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงอะไรก็ตามที่คุณคิดไว้จะสามารถนำมาทำให้สำเร็จได้อย่างดี ขอให้โชคดีครับ